บ่เคยเห็นจักเทื่อหาก็มาเห็นอยู่นี่แหละ เยืองที่ไต่อยู่ตามผานวะ
เออ นั่งมันใครนะเด้อ
มันคือตัวใหญ่แท้ค่อยเคยเห็นมันคือตัวน้อยๆนะแม่นะ นึกว่า สบายดีตอนเช้าๆพบกับช่อง Padubdin อีกแล้วเนาะตอนนี้ Padubdin อยู่ที่เทศบาลเมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบางเนาะ ก็ตอนเช้านี้จะพา กันไปย่างเลาะเบิ่งตลาดเช้าที่เมืองน้ำบากแห่งนี้เนาะจะมีสินค้าของป่าของดงมีผู้คนมาย่างเลาะตลาดจังใดก็ไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะวินโดว์เขาก็ย่างมาฮอดแล้วนะอ่า
สวัสดีทุกคน Good morning เนาะ
เออสบายดีตอนเช้าจะได้ตลาดนี้ส่วนหลายจะมี
อ่าตลาดนี่ก็จะเป็นตลาด local เนาะที่จะครบเครื่องกว่าอยู่หนองเขียวหรือว่าอยู่เมืองงอยอะนะ
อ๋อ
มันจะอ่ามันมีมีหลายอ่าแนวมา
ตลาดที่นี่จะเป็นตลาดใหญ่แม่นบ่
มาขาย แม่นแหละตลาดใหญ่กว่าแล้วครบ
ตลาดใหญ่
ครบเครื่องเรื่องราวจิบางทีก็มีสัตว์ป่าสัตว์นั่นบ่แม่นแบบว่าอ่าเครื่องป่าของดงมันก็จะมีหลายกว่าเนาะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเด้อเด้อ
ประมาณนั้นเพราะเป็นชุมชนใหญ่กว่าอยู่พุ่นเด้
เด้อเด้อเด้อโอเคเดี๋ยวเราไปย่างเลาะตลาดเหมือนกันเนาะ
โอเคไป
แถวนี้แล้วเป็นแถวด้านหน้าตลาดเลยทุกคนตอนเช้าๆเขาเจ้าสิเอาเครื่องเอาอย่างมาวางขายอยู่บอนนี่นะบอนด้านหน้าตลาดนี่นะ ประมาณสัก แปดเก้าโมงเขาเจ้าก็เลิกลาดแล้วเนาะแถวนี้นะ
เอ่อแม่นอ่าต้นประมาณสักเจ็ดโมง หกโมงครึ่งหาเจ็ดโมงจะวุ่นวายเนาะ
อ่า
เออคนจะมาหลายคิดว่าหาเจ็ดโมงครึ่งอะนะแปดโมงเขาเจ้าก็จะบ่มาละ จะเลิกละประมาณละ
อ๋อ หลังจากเขาเจ้าเลิกแล้วแถวนี้ก็จะเป็นบอนจอดรถเนาะ แล้วก็จะขายจะขายอยู่แต่ในฮั่น
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
อ๋อ โอเคไปเฮายางเลาะ
ไปไปเข้าไม่ได้เลย
เข้าทางนี้หรือเข้าทางพุ่นทางนี้ปะ
เข้าทางนี้ก็ได้แล้วอ้อมทางพุ่นก็ได้
โอเค อันนี้ขายมะขาม โอ้
โอ้กำลังถอกนอ
เออกำลังเอานอมาลง นอขมช่วงนี้กำลังแซ่บ ยังบ่ทันขมดีเทื่อ
อันนี้เอามาทางไหนนี่ ฮะ ทางกระเจ็ดเนาะ ทางกระเจ็ดทางเมืองอุดมไซ
อ๋อกระเจ็ดขึ้นไปทางภูทางทงจานี่ตัว
แม่แน่ทางทรงจ้าทางอุดมไซ
อ๋อ โลเท่าไหร่ขายโลเท่าไหร่
ขายโลเท่าไหร่นี่ โลสิบสองพัน
โลสิบพันก็ได้ตี <laughs> มีต่อรองอีก <laughs> บ่ต้องต่อเยอะว่าที่ไปหายาก
สิบพันก็ได้ที่ ลงมานะ
เออเอาเอาเอา
เอามา
จักโลจึงจะพอแกงเนี่ย
คิดว่า
จักโลจะพอแกง
คิดว่าสองโลบ่
สองโลบ่พอ
บ่เอาแกงกินตอนเช้านี่ก็ได้
เอาสองโลบ่พอแกงที่เอาสักสามโล
สามโลเนาะคันสามโลแล้ว
อ่า
take away เด้อ
บ่บ่
บ่อันนี้โอเคเอาไม่ค่อยช่วย
<laughs> สองโลก็พอป่ะ
สองโลพอละ
บ่ต้องเอาตัวใหญ่หลาย
ตัวนี้นะ บ่มันสิขมติมันสิแซ่บกว่าตินะ
มักขมป่ะ
มักขม
เด็กน้อยกินมาได้ขม
เออเอาตัวน้อยได้ปนกัน ตัวแบบนี้วะ มันได้ นี่เนาะ
อ่า <laughs> เลือกแนวใดไม่ค่าบอกได้ว่าแนวใดแซ่บ
แนวใดมันแซ่บนะ
แนวใดมันแซ่บแนวใดก็แซ่บแนวนี้อะ
เอ๊ะ สามโลพอดี โอเคสามโล
โตได้หรอ แถมตัวนึงแม่ แถมแย่เอ เออ
อ่ะ ป่าบ้านเฮาอันนี้
ปลาบ้านเฮานี่ ขายในไหนปลานี่
ป่าน้ำบากได้แหละนี่เนาะ
อันนี้เขาเป็นปลามันอย่างนี้ ปลาจาดเนาะ
เออปลาจาดนะ
ปลาจาดอันนี้อีปลาอันปลาตองเนาะปลาตองน้อย
อ๋อปลาตองนี่ก็เจ้าเฮ็ดลาบพันวะ
อืม
อ๋อ ปลาตองน้อย
อันนั้นมันปลาคอเนาะ
ปลากั้งเออ
ปลากั้ง เอออันนี้เดี๋ยวปลาไหนเนาะ แม่นบ่
ปลาจาดก็บ่แม่นปลาในก็บ่แม่นเนาะ
อืมปลาหยัง
ลูกลูกเคิงตี้นี่
ปลาปกก็บ่แม่นนี่
บ่แม่นปลาปกก็บ่แม่นแม่นหวะปลาปก
บ่แม่นแม่นบ่ปลาปกนะ เอาเท่าใดเอาจักห้าขีดบ่ไปปิ้งบ่หรือว่าแนวใด
อ่าเอาเอาเอา
เอาเนาะ
เออ
มามา
นี่ก็เจ้าไส้เอาอันนั้นออกมันเรียบร้อยวะ ปลาอันนี้น่าจะแซ่บปลาอย่างกะ
ปลาเฮียนอันนี้
ปลาเฮียนวะมีก้างหลายวะ
ปลาเฮียนเนาะเอาห้าขีดบ่หลาย
เออ ขายเป็นโลวะโลเท่าไหร่ โลห้าสิบ
ดุดก็บ่ได้วะ
เออ
ฮะ
เอาห้าขีด
ขีดเนาะ
ขายราคาคือกันหมดวันนี้ เอาตัวเอาใหญ่นะหนึ่งบ่ ตัวน้อยมันจะบ่มีแนวกินแล้วหรือว่าถ้าตัวน้อยเราไปจืนกินทั้งก้างมันสิวะ
ปิ้ง
อืม
ช่างมึงดูได้แล้วติห้าขีด
โลห้าสิบพันกีบทุกคนป่าแม่น้ำ
อันนี้จะเป็นปลาเป้าเนาะ
เป่ากัดเราก็เสียบได้น่ะ
<laughs> แม่น อย่างนี้นึงจักแมตจักแมตวะ
เออ
อันนี้บ่
เอาละ เกินวะ
เออ ห้าขีด
ห้าขีด ห้าขีดจะสองห้าพันเนาะ
อืม
ป่าแม่น้ำเด้ทุกคนมันบ่ได้คือป่าเลี้ยงเลยมันจะแซ่บเป็นพิเศษ แล้วก็หายาก
ว่างมาแม่มา เงินนั้นเอามา
มาค้อน
โอ้มักเล่น
<laughs> บรรยากาศตลาดทุกคนตอนเช้าๆเป็นแบบนี้แหละ อยู่ที่เมืองน้ำบากนี่จะมีตลาดโดยเฉพาะตลาดตอนเช้านะที่น่าสนใจหลายผู้ใดมาเที่ยวทางเมืองน้ำบากนะได้มานอนอยู่แถวนี้อย่าลืมมาเลาะตอนเช้าๆนะทุกคนเออนี่ก็ไข่แพนน้ำบากไข่แพนน้ำบากนี่ดังสุดๆแหละ <laughs>
มะพร้าวก็ปอกเลยนะ
อ่ามีขายผักขายมีก็ดังที่ได้เว้ามาเนาะอยู่จุดนี้ฮันจะมีขายเฉพาะตอนเช้าๆนะเดี๋ยวประมาณแปดเก้าโมงเขาเจ้าก็จะเก็บออกแล้วบ่อนนี้ก็จะกลายเป็นบ่อนจอดรถจอดหยังมันคือว่าบ่ได้เป็นเมืองใหญ่เด้แต่ว่าตลาดนี่คึกคื้นแล้วก็มีแนวขายหลายๆเฮาย่างเลาะไปทางนี้แล้วอ้อมออกทางพุ่นมาหรือจั่งใดนี่ขายกล้วยผักแกบมีขายสาลีก็มี <laughs> อันนี้เป็นหนูหรือฮอก
สนุกหรือหอกกันนี่อ้อยเออก็หอก
อ้อยนี่แม่นยังฮอกว่ะกะเนะนี่แม่นหนูด้วยเนาะ
อืมจ้อนเนาะ
เออจ้อนใช่ไหมกะเนะเออว่าแม่น
อ้อย
อ้อยนี่แม่นจ้อนถ้าฮอกเขาเขาก็เอิ้นว่ากรอกเนาะ
กรอก
เออกำลังเรียนรู้ภาษากะโมขายมักถั่วทางนี้มีตัวหนูตัวฮอกตัวนกก็มี <laughs>
อืมอันนั้นลองมาเนาะเราจะลองมานะ
เออแฮกมามาซั่นซะ
ไป
มันยังเคยดี
เออ
เอา
ขายมักเผ็ด
งานมาเป็ด
อ๋อ
ไม่ใช่ออกเนี่ยหรอ
ใส่โอล่า
ยอดมักเผ็ดต้องใส่ออหลามถ้ามี
วะ
มีออกว่ะใส่ออกว่ะ
ใส่ออกก็เอา
อืม
บ่เฮ็ดอ้อติบ่เฮ็ดว่ะถ้าเฮ็ดก็เอา
อืมบ่ได้เฮ็ด
ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดอ้อนะ
เอาไม่จะเอามา
ขายอะไรล่ะ
มาเป็นนี่น่ะอันนี้
เออ
อันนี้มัดผัน
พันให้ได้ใช่ออก
เอาเอาก็เอานะเอาไว้ไว้
สองพันเนาะ
แล้วขายถูก
เอาสองพันสิ
สองพันบ่หลาย
เอาหมดนี้นะ
โง่ <laughs> มันสองพันเลยเพราะมันจะ
อ่ะอ่ะ
เออตัวนี้ใช่
มักเป็ดเปล่าวะ
เบาเลยแย่เลย
แล้วก็อันนี้เป็นอันนั้นได้นี่กับใส่หนูได้เนาะเห็นปะใส่นกวะอ๋อกับใส่นก
อืม
อ๋อ
อันนี้หนูเนาะขายในใดหนูนี่นะมัดสิบพัน
หนูนาติอันนี้เนาะตัวน้อยอันนี้บ่แม่นวัวนะ
อันนี้เป็นหนูเนาะหนูนะ
หนูนา
ไปเดี๋ยวเขาจะไปนั่นก็ได้เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยว
ขออนุญาตรอเบิ่งก่อนโอ้
ตู้นอันนี้เนาะต้นหรือกระตุ้น
อ้นนะ นี่มันกินหัวไม้ไผ่ได้หน่อยนี่นะแม่นบ่ กินหากไม้ไผ่ อันนั้นแม่นอีหยังอันนั้นน่ะ
เออเนี่ยตัวแม่นะ
อ๋อแม่
ตัวแม่
อ้าวก็มียามนี่ว่ะ
ขายแล้วที่นั่นน่ะ ขายเป็นถุงเลยนะเด้อ
เออสิบพัน
ถุงสิบพัน
โอ้
เบิ่งเบิ่ง
แม่นะ
นี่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  เออ
อืมอยู่ไหนนะ อืม เออ
กลายเป็นยอมเอาเรา
มันคือตัวใหญ่แท้ค่อยเคยเห็นมันคือตัวน้อยๆนะแม่นะ
ไว้ยวด เป็นท่งเป็นท่ง
อันนี้บ่แม่นแม่
ใส่บางอ่ะนะ
อันนี้บ่แม่นแม่อยู่ที่ไม้อันนั้นที่ไม้หกไม้หยังหันที่คือตัวใหญ่แท้
อันนี้จะเป็นอัน อันนี้ชิ้นฟานนะชิ้นฟาน
อันนี้นะซิมเยือง
ชิ้นเยื่อง
อ๋อ
เอาเอาเลยเนาะ
<laughs>
เออ
ค่อยเอาแต่อันนี้มัน
อ๋อ นี่ก็มียอดหวายนี่น่าจะเป็นไก่ป่า
ว่าไก่ป่า
ไก่ป่าแห้งเลย
นี่มันเยื่องผาเนาะ
เยื่องผา เยื่องที่ไต่อยู่ตามผาหั่นวะ
เออ นั่งมันขายได้เลย
นางมันนะนางมันโลเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอันนี้
อันนี้แปดสิบ
โอ้
นี่โลแปดสิบเนาะ
ชิ้นมันโลแปดสิบ
แม่นั่งมันโล
อันเนียงมันเอากระจิรุท่าเออนั่งมาเสนียง
อันมันมีกินคือออกตัวแบ้หั่นวะ มีวะมีกินคือแบ้วะ
แซ่บไอ้อันนี้
แซ่บกว่า
แซ่บกว่าวะ
เอานางมันอันจะรุดให้น้องมัน เอาโลหนึ่งอ่ะ
ย่าอะไรยังค่อยมาเอา
เดี๋ยวย่างเลาะมันก่อน
ยังเลาะมันก่อน
<laughs>
เอากระเฮ็ดโลอันหกสิบห้า
อ่า
เดี๋ยวกลับมาก่อน
เออย่างเลาะมันกันได้อ
อืม
อันนี้ขายผักขายหยัง
มันจะเป็นหอย
หอยเชอรี่อ่ะ
บ่แม่นตีหอยหอยกว้างกว่ากว้าง
หอยปากกว้างอ่ะ บรรยากาศนี่คักสุดๆเลยตลาดนี่ตอนเช้าๆนะ
ได้เข้ากว้างเลยวะ
<laughs> เลยได้เข้าแล้ววะ <laughs> อันนี้ขายผักกูดนะ
เท่เลย
อันนี้เอาซื้อหรือมาขายเอามาขายหรือมาซื้อนี่
อ่า
โอ้ซื้อหลายแท้
อันนี้มันดอกมันยังไง
โอ้โอ้ฝากไปให้ลูกอยู่เมืองอยู่หลวงพระบางพุ่นหวะ โอ้
อ่าเขามายังเปล่า
คิดฮอดลูกเอาเนาะลูกไปอยู่พุ่นว่าได้กิน ซื้อผักหนอกฝากไปให้ลูก
แม่เออดอกมันยังไง
บูแม่บู
กินฮะ
บูแม่บู
ดอกอีหยัง
เอาไปกับมันยังล่ะ
กับปลาแดก
กับปลาแดก
เอาไปลวกกับปลาแดกดิที่ว่าเคยกิน
ดอกมันยังล่ะ
ได้ได้ได้
ดอกมันยัง เคยรู้บ่
ค่อยเคยเคยกินอยู่ไทยนะแต่ว่าอยู่ลาวค่อยบ่เอิ้นนะบ่ฮู้ว่าเขาจะเอิ้นหยัง
เออ
เขาจะมักลวกกินกับปลาแดกประมาณนั้นนะ
นะ
เออถ้าจื่อบ่ผิดนะ เอ๊ะเป็นแบบนั้น อันนี้เป็นไอ้อย่างขาวๆนี่ต้น
ตาว ตาว
ตาว
ตาวอ่ะอ๋อตาว
ขายในได้ตาวนี่นะ
ก็ห้าพัน
ของห้าพัน เอาอันกองนึงเนาะมือดีมือกลับอันนั้นเนาะ
อ๋อมันกินดิบได้เลยวะ
น่าจะได้คือกันนะ
กินดิบได้วะตาว
กินดิบก็ได้เนาะกินสุกก็ได้เนาะมา
เออได้ได้ได้
เอาเอาซอยกองนึง
อันนี้ใบบอนอันนี้ อ๋อผักนอกมันเอาเมื่อกี้นี่เอาออกมา
เอากองใด
คิดว่าตัวนี้อ่าตัวนี้มั้งตัวนี้
อีกเลย ตาวแกงก็แซ่บนี่ตาว
เออแกงก็แซ่บ
จะออกหวานๆ
แกงแซ่บ ใส่นอน
เออแกงใส่นอก็ได้เนี่ยเขามีนอแหละ
แกงใส่หม้อก็ได้เนาะ
นอ
นึกว่าแกง
ใส่โอ้มัวไปใส่หม้อ
นึกว่าแกงใส่อันแกงใส่บ้างอะแกงใส่บ้าง
ใส่พับพับพับอ่อนในเตอร์
นะ
พับพับผ้าในเตอร์
ทับทับคานี่ใส่แบบนั้น
นะ ค่าค่าปลูกไว้นี่เลยไม่เท่า
เออ อันนี้ลูกบริปุกเต้นี่
อ๋อไม่ได้ปลูกกันนะนะ
นี่ใครลำบากนะ
ใครใครลำบากไปเลย
เอ
เขียนซื้อติดเด้อใครนำบ้างนะบอกเขียน
อ
โอ้ขอบพับมันออกเมื่อเลยมันให้
ซื้อติด
เออ
ออกในสั้นๆนี่
อืม
มันทำเก็บเอามาสั้นๆเอาเนี่ยอันนี้
ใครที่เอาไปเฮ็ดไข่แทนเลย
อืมไข่แพงโอ้
อืม
เราเก็บสั้นๆนี่ เดี๋ยวจะออกสั้นๆในตีนมันนี่
อ๋อไข่ใหม่ๆเลยเนาะไข่ไข่ยังอ่อนอยู่แซ่บ
ยังค่อยมาเอานะไม่เท่าเนาะเดี๋ยวรู้ติดต้น
แล้วอันนี้แม่นอหย่างเนี่ยอันนี้
โอ้อันนี้ไม่ยังก็อันนี้ไม่ยังนะ
ดอกคม
ผมเขาให้ยังกิน
แกมาไปซื้อจะออก เป็นมกกินไอ้ใส่อันเออใส่อันปลาหน่อยอันกินแซ่บ
แปลกเลยนี่ มันเป็นอะไรต้นมันนี่
เป็นมกอันใส่ปลาหน่อย
บ่เคยเห็นจักเทื่อน่ะดอกอีหยังล่ะกะ
เพิ่นดอกหยัง
เขาว่าเขาว่าดอกอีเงา
ดอกอีเงา
เงา
ดอกอีเงา
ดอกอีเงอ
เจ้าว่าดอกคม
แล้วมันขมบ่รสชาติ
มัน
คมน้อยน้อยหนึ่งกันแอ
อ๋อ
ดอกคุ้ม
ดอกคุ้ม
ดอกอีเงา ดอกคุ้ม
เขาว่าดอกอีเงา
เออมีของแปลกหลายได้นี่
อืมมีของแปลกอะไรอันนี้บ่เคยกิน บ่มีกินเนาะมีแต่ธรรมดา
อ๋อดอกอีเงิมสิวะ คมหวานวะ
อืม
โอ้มีทั้งคมทั้งหวานอยู่นำกันนะ
ไอ้อ้อไอ้ซื้อของซอสอันนั้นน่ะใส่มันมกซื้อปลาแซ่บปลา
อ๋อไอ้อ้อใส่ปาก
ปลาปลาพันโลยนะ
ปลาพันแล้วไอ้อ้อใส่ลาบใส่
โอ้
เป็นดอกมันเนาะ เป็นดอกมันแบบนี้เลยถูกป่ะนะ บ่เคยเห็นจักเทื่อหาก็มาเห็นอยู่นี่แหละ
เคยเห็น
อืมมีแต่แนวของแปลกได้ตลาดนี่นะ
มันบ่มีก็บ่มีห้วยบ่มี
อ๋อ
อ่า
ออกอยู่ตามห้วยตามอย่างวะ
อืมมีตามห้วย
โอ้มีตามห้วย
แต่ห้วยน้อยในห้วยใหญ่ก็บ่มี
อ๋อห้วยใหญ่ก็บ่มีอีก
อาซื้อกิ้งไข่เล่พี่น้องซอยกันแด้
<laughs> โอเค
ไข่เล่ไข่เล่พี่น้อง
คาวันสิ
ช่วงนี้ก็สิอันต้นตาวลายเนาะ
<laughs> เออเขาเจ้าขายต้นตาวหลายขายตาวหลาย
ใส่
ต้นตาว
เอาตามเนี่ย
หลายๆตาวนี่ก็ตาว <laughs> ตาวเขาซื้อแล้วนี่เนาะ
อืม
<laughs> เขาเจ้าขายตาวหลาย
เข้าไปชนไหม
เออไป
มันไม่เห็น สี่โมง
เออมักซีมอันนี้ ปักส้มมักอันนี้ มากินกินเป็นส้มมักซีม
เอาไปกินส้มตับควาย
อันนี้คือมันต้นเลยนี่ มันแท้มันมาเลย มันต้น <laughs> อันนี้ขายไปเฮ็ดตอกเนาะไม่อันนี้ เอ้ย เข้าใจเข้าใจ ทางหลังนี้เขาเจ้าขายเป็นเสื้อผ้าเป็นเกือบเป็นอย่างเขาเจ้าก็มาเปิดแต่เช้าๆเลยเนื่องจากว่าตลาดนี้จะคึกคืนตอนเช้าๆเนาะ
แล้วเช้าๆนะ
<laughs> ทุกคนตอนนี้พวกเราย่างเลาะเบิงตลาดเช้าเมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบางนี้ได้ครึ่งตลาดแล้วเนาะแต่ว่าวิดีโอนี้ค่อนข้างจะยาวพอสมควรเดี๋ยว Padubdin จะขอจบตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมไปติดตามกันตอนต่อไปหรือว่า อี พี ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยว Padubdin กับวินโดว์ยังจะพาทุกคนย่างเลาะเบิงตลาด กันไปต่ออีกครึ่งนึงเนาะก็เป็นตลาดที่น่าสนใจมีของป่าของขายหลายอย่าลืมไปติดตามกันตอนต่อไปสำหรับตอนนี้พวกเราสองคนลาไว้แต่เพียงเท่านี้สบายดี
เขาจะก็ขายหมดมือกันแต่ว่า